เหลือแค่ลุ้นท็อปโฟร์โดไร้แชมป์ครั้งแรกในรอบ 16 ปี 5 ข้อแมนยูแพ้แอตมาดริดร่วงแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สปอร์ตโปรคนวัยมันพันฟุตบอล ศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจรรวดเร็วทันใจข่าวไวตามกระแส แอดไลน์มาที่ @sportpro สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาชม 5 ข้อ 5 ประเด็นที่ปีศาจแดงร่วงแชมเปี้ยนส์ลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาดูประเด็นแรกครับซิมิโอเน่ทีเด็ดปราบทีมอังกฤษ แท็กติกของเดียโก้ซิมิโอเน่ในแมตช์นี้ถือว่าสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ เพราะเขาวางหมากให้ลูกทีมเล่นเกมรับที่เหนียวแน่น และรอจังหวะสวนกลับได้อย่างเฉียบคม ซึ่งระบบนี้ถือว่าได้ผลดียอดเยี่ยม เพราะในครึ่งแรกแอตมาดริดมีจังหวะสวนกลับสวยๆหลายครั้ง จนกระทั่งมาได้ประตูจากเรนานโลดี้ ในขณะที่ครึ่งหลังตาหมีก็เล่นตามแผนเน้นรับเหนียวแน่นเป็น 2 เท่า ยิ่งทำให้แมนยูหมดปัญญาในการเจาะเข้ากรอบเขตโทษ ส่งผลให้พวกเขาต้องพยายามเปิดบอลจากด้านข้าง หรือไม่ก็ยิงไกลนะครับ ซึ่งไม่เข้าเป้าอีกต่างหาก ฉะนั้นชัยชนะในเกมนี้ต้องยกเครดิตให้กับการวางแผนอันแยบยลของเอลโชโล ยิ่งไปกว่านั้นซิเมโอเน่ถือเป็นตัวแสบของสโมสรจากอังกฤษ เพราะเขานำทีมแอตมาดริดเขี่ยทีมเมืองผู้ดีตกรอบน็อกเอาท์เริ่มตั้งแต่เชลซีในปี 2013-2014 ในรอบรองชนะเลิศลิเวอร์พูลในปี 2019-2020 รอบ 16 ทีมสุดท้าย และก็ล่าสุดคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนี้นะครับ ประเด็นที่ 2 ครับโรนัลโดกับฟอร์มที่น่าผิดหวังเหลือเกินคริสเตียโน โรนัลโดเพิ่งสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมนะครับด้วยการซัดแฮตทริกในเกมลีกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ แถมเขายังมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในเวลาที่พบกับแอตมาดริดแต่ในแมตช์นี้เฮียโดไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่ง อย่างที่แฟนผีโปรเจกต์คาดหวังเอาไว้ได้เลย โดยตลอดทั้งเกม CR7 ไม่มีโอกาสลุ้นทำประตูแม้แต่หนเดียวนะครับ ที่สำคัญนี่เป็นครั้งที่ 3 ที่เขาลงเล่นเต็ม 90 นาที และไม่มีจังหวะลุ้นทำประตูเลยแหละครับ ซึ่ง 2 เกมก่อนหน้านี้เกิดขึ้นในเกมที่แมนยูพบกับพานาธิไนกอสเมื่อปี 2003 นะครับ แล้วก็เรอัลมาดริดพบกับบาร์เซโลนาในปี 2011 ซึ่งเป็นสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดของเจ้าตัว ฉะนั้นต้องบอกเลยว่านี่เป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดของนักเตะชาวโปรตุเกส เพราะนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบแล้ว สถิติที่ไม่น่าจดจำและย่ำแย่ไปกว่านั้น โรนัลโดจบฤดูกาลโดยไร้แชมป์ในระดับสโมสรติดมือเป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปีละครับ ประเด็นที่ 3 ครับค่ำคืนที่น่าผิดหวังสำหรับมาคัส แรชฟอร์ดในช่วงที่ผ่านมาแอนโทนี อีลังกากลายเป็นผู้เล่นตัวหลักในแนวรุกฝั่งขวาของรังนิกไปแล้วนะครับ โดยผลงานของเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเหมาะสมจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ขณะที่มาคัส แรชฟอร์ดต้องทำใจกับฟอร์มในช่วงที่ผ่านมา ที่เล่นได้น่าผิดหวังเหลือเกินแหละครับ ยิ่งในแมตช์นี้แรชชี่มีโอกาสลงสนามพิสูจน์ตัวเองในช่วงครึ่งหลัง แต่ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่สำคัญทุกครั้งที่บอลมาถึงแรชฟอร์ดมีแต่เสียกับเสียครับ ดาวเตะเลือดผู้ดีไม่สามารถสร้างประโยชน์ได้เลยเวลาที่มีบอลอยู่กับตัว ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลผ่าน เล่นแบบไร้จินตนาการ ที่สำคัญยังดูเหมือนเหยาะแหยะอีกต่างหากนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าแรชฟอร์ดขาดความมั่นใจสุดขีด และหากสถานการณ์ของนักเตะยังเป็นแบบนี้ต่อไปคำว่าดาวรุ่งตลอดกาลคงเหมาะกับเขาสุดๆล่ะครับ ประเด็นที่ 4 โอบลักคีย์แมนสำคัญของตราหมี หนึ่งในนักเตะแอตมาดริดที่ต้องบอกว่ามีส่วนสำคัญในการบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้คงหนีไม่พ้นยานโอบลักผู้รักษาประตูชาวสโลเวเนียที่ป้องกันจังหวะสำคัญที่มีผลต่อการแข่งขันอย่างมากโดยมีหลายครั้งที่เขาแสดงความเป็นผู้นำอยู่หน้าปากประตูนะครับคอยสั่งการให้แนวรับป้องกันการบุกของเจ้าบ้านนอกจากนี้ยังสามารถเก็บกินลูกโด่งที่สำคัญเจ้าตัวยังโชว์ซุปเปอร์เซฟจากจังหวะยิงจ่อๆของอีแลงกาที่ใช้ใบหน้าป้องกันได้อย่างเหลือเชื่อในช่วงครึ่งแรกและอีกจังหวะเป็นลูกโหม่งของราฟาเอลวารานในช่วงครึ่งหลังนะครับซึ่งช่วยทีมไม่เสียประตูตีเสมอฉะนั้นหากเรนานโลดี้เป็นฮีโร่ในการทำประตูโอบลักก็ควรได้รับการเชิดชูว่าเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ในการเซฟประตูของตราหมีเช่นกันนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือแค่ลุ้น top 4 เท่านั้น ตอนนี้ความฝันที่สาวกเรดอาร์มี่จะได้เห็น trophy ประดับตู้โชว์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในฤดูกาลนี้หมดสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่แมนยูทีมรักโดนแอตมาดริดเขี่ยตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายฉะนั้นสิ่งพวกเขาต้องทำในเวลานี้คือการมีสมาธิกับการทำงานในลีกให้ดีที่สุดเพื่อที่จะคว้าโอกาสจบ top 4 และได้กลับมาลุยแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้ากระนั้นแฟนผีโปรเจกต์ต้องทำใจไว้บ้างนะครับเนื่องจากปีศาจแดงรั้งอันดับ 5 มี 50 แต้มตามหลังอาร์เซนอลอันดับ 4 อยู่ 1 แต้มแต่ที่น่าเป็นห่วงคือแมนยูแข่งมากกว่าถึง 3 เกมแน่นอนว่าพวกเขาต้องงัดฟอร์มเทพออกมาในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนะครับมีหนำซ้ำยังต้องภาวนาให้ปืนใหญ่สะดุดด้วยถ้าหากไม่เป็นตามนั้นแฟนบอลอาจจะได้เห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงไปโลดแล่นในเกมยูโรปาลีกก็เป็นได้แหละครับ
สปอร์ตโปรคนวัยมันพันฟุตบอล ศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจรรวดเร็วทันใจข่าวไวตามกระแส แอดไลน์มาที่ @sportpro
และนี่คือ 5 ประเด็นหลังเกมปีศาจแดงตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายของแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยน้ำมือของแอตมาดริดนะครับคอบอลทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าที่นี่ที่เดิมครับ